เราจะมาถอดแต <laughs> ถอดแตบอสว่าข้างในมันมีอะไร มันเสียเนื่องจากขดลวดมันขาดนะวัดแล้วมันก็ขาด มันไม่ขึ้น แสดงว่ามันขาดแล้วล่ะ มันขาดขดลวดมันขาดยี่ห้อบอส มันเสีย เราก็จะมาถอดดูกันนะว่ามันข้างในมันมีอะไรกัน มันเป็นยังไงบ้าง กลไกทำงานยังไง แต่แต่ละชนิดเนี่ย นี่แกะออกมา อือหือ อือหือ นี่แกะเป็นเปิดเป็นปลากระป๋องเลย แรงมันไม่ออกนะ นี่ ไม่มีอะไรมีแผ่น แค่นี้ แล้วตรงนี้เป็นขดลวดแล้วนะโอ้หน้าคอนแทคมันไม่ดีแล้วนะ ข้างในมีขดลวด เราจะมาแกะออกมาดู แล้วมันมีอะไรบ้าง พวกนี้มันต้องมีขดลวด อุ้ย <laughs> โดนตากล้องเลย นี่นี่ มีขดลวดโหขดลวดท่านท่านใหญ่มาก โอ้โห โอ้โห มันแข็งโป๊กงี้ จะได้ไหม โอ้โห เป็นลวดเป็นป่นเลย ลวดมันเป็นอลูมิเนียมปะเนี่ยโอ้ บางบางบางอันก็เป็นทองแดงอันนี้เป็นอลูมิเนียมสังเกตว่าลวดทองแดงเป็นอลูมิเนียมมันไม่ค่อยทนนะเนี่ยดู นะมันเป็นทองแดงเอ้ยไม่เป็นทองแดงเป็นทองอลูมิเนียม มันจะสังเกตได้ว่าเนื้อมันจะนิ่มๆไม่เป็นทองแดงว่ามันไม่ทน มันจะขาดง่ายถ้าเกิดทองแดงมันจะทนกว่าเนี่ย เนี่ยมันเป็นไม่ใช่ไม่ใช่ทองแดงอลูมิเนียม สัมผัสรู้ได้เลยว่ามันนิ่มๆอ่ะโอเค stop